สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้หลังฝนตกมาอัปเดต ทุ่งนาให้ชมหน่อยครับผมหลังจากฝนตก ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผม ก็ตกไม่แรงเท่าไหร่ครับแต่ลมแรงมาก ลมน่ากลัว ก็ดีที่ไม่ท่วมแบบจังหวัดอื่นครับผม ก็แค่นี้ก็ทำนาไม่ได้แล้วครับเพราะเป็นนาหวาน รถไถไม่กล้าลงนี่ดูที่หวานวันก่อนตรงที่เป็นแอ่งน้ำก็ไม่ขึ้น เดี๋ยวจะพาไปดูอีกล็อกหนึ่งครับผม เขาจะขึ้นเฉพาะที่ดอนเท่านั้น นี่ ตรงที่เป็นลุ่มก็ไม่ขึ้นครับ ประมาณนี้ ก็ลำบากเหมือนกันครับการทำนา ไม่ใช่ง่ายๆครับผมกว่าจะได้ข้าว ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยครับ ก็ อยู่ข้างๆสวนนี่แหละครับ เดี๋ยว จะไปเข้าไปดูในสวนหน่อยครับผม เมื่อวาน มีน้องก็เอาขยะมาเผาตรงนี้เลย เนี่ย ไม่รั้ว <laughs> รั้วตะข่าย ขาด โดนความร้อนไหม้เลย หญ้าขึ้นเยอะมากครับในสวน ก็ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกินฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม พาเพื่อนๆมาชม สวนนิดหนึ่งครับ ก่อนจะปิดคลิป ก็เดี๋ยวเข้าไปในสวนนิดหนึ่ง หญ้าจะขึ้นเยอะหน่อยขึ้นไวมากครับดูใบยี่ราเลยใบเหี่ยวหมดเลยเจอฝนเจอไฟ ที่ก็เผาร้อนจริงไฟ ดอกไม้บานชื่นกำลังสวยงามเลยครับ สวยไหมครับ หญ้าจะรกไปหน่อยเดี๋ยวค่อยมาค่อยๆตัด ค่อยๆทำครับผมมีเวลาว่างก็ทำ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศล็อกนี้นะครับ ช่องนี้ ต้นข้าวจะยาวประมาณไหนดูสิครับ ตรงที่เป็นลุ่มก็ไม่ขึ้นเลยครับ ต้องแซมครับผม เดี๋ยวก็พอเขาขึ้นเดี๋ยวก็ถอนมาแซมเอาครับ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็อัปเดตหลังฝนตกครับผม ก็บางที่ก็ทำหน้าได้ บางที่ก็ทำไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ